สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆป .หนึ่ง สอบปฏิบัติวิชาศิลปะค่ะ ทุกคนทำอย่างมีความสุขมากค่ะ ดูสิคะ เด็กชายรถโฟกก็ตั้งใจทำค่ะ ทุกคนตั้งใจทำกันใหญ่เลยค่ะ บางคนก็วาดภาพเอง ใช้กระดาษเปล่าวาดภาพเอง บางคนก็ระบายสีที่คุณครูปริ้นมาให้ค่ะ มีให้เลือกสองแบบค่ะ ดูสิคะ น้องอันกุค่ะ ระบายภาพที่ครูปริ้นมาให้ น้องอเล็กค่ะ ระบายภาพที่ครูปริ้นมาให้ค่ะ ระบายสีบ้าน สีแดงค่ะ สีแดงสดใสเป็นบ้านลูกพีชค่ะ ระบายไปด้วย บรรยายไปด้วยค่ะ คุณครูก็ฟัง ฟังคำพูดของอเล็ก อเล็กบรรยายไปอย่างมีความสุขค่ะ บ้านของอเล็กสีแดงสดใสเลยนะคะ บ้านลูกพีชค่ะ สวยงามไหมคะ ทำอย่างมีความสุขเลย บ้านของน้องต้นกล้าค่ะ สีฟ้าค่ะ บ้านของน้องทิพย์ก็สีชมพูค่ะ